สวัสดีค่ะป้าสุค่ะ ป้าสุก็มาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าสุจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเมตตาเนาะ การที่เราไม่ซ้ำเติมให้การเจ็บครั้งที่1เป็นครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยก็ถือเป็นการเมตตาอย่างหนึ่งนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะป้าสุจะเล่าประสบการณ์ในการทำงานเนาะเมื่อก่อนนี้ป้าสุก็อยู่ เป็นพยาบาลอยู่อายุรกรรมนะคะ คนไข้เนี่ยเขาก็มาด้วยเรื่องของการเสียเลือดเนาะจากกระเพาะอาหารนะคะเขาเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็มีการเสียเลือดออกมามีการถ่ายดำถ่ายเป็นเลือดสดอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องมีการให้เลือดชดเชยนะคะในเมื่อเขาตรวจเลือดแล้วเนี่ยว่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยเขาน้อยเกินไปนะคะเพราะงั้นร่างกายของเขาเดี๋ยวก็จะไม่ไหวนะมันจะมีผลตามมาถึงหัวใจของเขาที่ต้องทำงานหนักนะคะจะเกิดหัวใจโตหรืออะไรเงี้ยคือมันมีหลายอย่างนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราก็ในระยะเร่งด่วนเนี่ยก็ให้เลือดเขานะคะคนนี้เนี่ยเขาจะ คุณหมอเนี่ยสั่งให้เลือดเนี่ย2ขวดนะ2ขวดหรือ2ยูนิตนะคะ เป็นเลือดแบบโวหมายถึงว่าเป็นทั้งน้ำทั้งเนื้อเม็ดอะไรเนี่ยรวมกันทั้งหมดนะคะก็เป็น ประมาณขวดแล้วก็จะประมาณ300ถึง400ซีซีนะคะ ป้าสุก็ได้เตรียมของเขามาวางเรียงกันแล้วเวลาที่เราเตรียมพวกนี้นะคะไม่ว่าจะน้ำเกลือหรือว่าจะยาที่เป็นให้ทางน้ำเกลือเนี่ยนะเขาก็จะวางแบบว่าต่อกันเป็นเตียง1เตียง2เตียง3อะไรเงี้ยเป็นล็อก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 ไปอะนะคะคนนี้เขาก็อยู่ล็อกหนึ่งอะนะ ซึ่งป้าสุก็จะวางเลือดไว้2ยูนิตนะแล้วก็ไปให้ไว้แล้ว1ยูนิตนะคะ1ขวดนะคะ1ขวด1ถุงเนี่ยนะคะเราก็จะต่อถุงที่2แต่ตอนนี้มีคนให้เลือดเนี่ย3คนนะวันนั้นมีคนให้เลือด3คน ซึ่งเขาก็อยู่ใกล้เคียงกัน โอเคค่ะเมื่อเวลาที่เลือดใกล้หมดอะนะ ญาติก็จะมาตามนะว่าหมอ <laughs> เลือดหมดแล้วอะไรเงี้ยนะคะป้าสุก็จะต้องไปเปลี่ยนให้นะคะคือเอายูนิตใหม่ที่มีเลือดอยู่ไปเปลี่ยนให้เขาซึ่งเป็นถุงที่ยูนิตนั้นก็คือเลือดใกล้จะหมดนะ ป้าสุก็ ด้วยความเร่งรีบนะคะเพราะว่าคนไข้เราเยอะแล้วก็เจ้าหน้าที่เรามีน้อยป้าสุก็เดินมาป้าสุก็เป็นความมั่นใจอ่ะเรามั่นเกินนะคะว่าเราเป็นคนวางเองตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เอื้อมมือมาหยิบตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ไปแล้วก็ให้เลือดคนไข้แต่ปรากฏว่าพอให้ไปสักครู่เนี่ยคนไข้บอกว่าคันนะคะคันที่แขนนะตรงจุดที่ให้เลือดนะคะ เพราะว่าเลือดใหม่เนี่ยเมื่อกี้เลือดเก่าเนี่ยเขาก็เริ่มไหลไปตามท่อตามสายนะคะจนกระทั่งหมดแล้วก็มีเลือดใหม่เข้าไปนะเขาบอกว่าเขาคันแล้วเขารู้สึกแน่น แน่นป้าสุก็อุ๊ยคือเกิดอะไรขึ้นพอเขาบอกแน่นปุ๊บป้าสุก็ต้องไขเตียงก่อนนะให้หัวเตียงเนี่ยสูงขึ้นนะคะแล้วก็ออกซิเจนมาให้แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะป้าสุก็ฉุกใจอะนะว่าเอ้ยเราเพิ่งให้เลือดเขาเนาะเพราะฉะนั้นเอ๊ะเขาแพ้เลือดหรือเปล่า แต่เราไม่ได้คิดนะว่าเราให้ผิด <laughs> ป้าสุก็วิ่งมาดูปรากฏว่า คนงานน่ะนะคะเขาก็ได้มาทำการเช็ด แถวนั้นน่ะนะคะเช็ดไอ้โต๊ะที่วางพวกน้ำเกลือพวกอะไรเงี้ยนะคะเขาก็มีการเลื่อนจุดของขวดเพื่อที่จะเช็ดตรงใต้ยูนิตเลือดที่เราเตรียมให้อ่ะเช็ดแล้วก็ไปวางแต่เขาก็ไม่ได้ดูนะว่าอันเนี้ยเธอวางไม่ตรงที่เดิมนะอะไรเงี้ยแต่เราเองเราก็สับเพร่านะคะป้าสุก็ยอมรับเลยว่าป้าสุสับเพร่าคือป้าสุก็หยิบไปด้วยความด่วนแล้วก็ไปให้เลย ตอนนี้พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยป้าสุก็รู้เลยว่า เสร็จและเรานะ จำเลยที่หนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ถือแล้วเป็นคนไปให้นะ เราให้ผิดนะอันนี้ไม่ใช่เลือดของเขานะ เราหยิบของอีกคนนึงไปให้โดยที่ไม่รู้ว่ามีการสับวางการวางเนาะ ป้าสุก็ ให้ ตามหมอนะคะว่าเราให้เลือดผิดนะให้เลือดผิดแล้วก็อยู่ทางนี้เนี่ยคืออีกคนนึงเนี่ยเป็นคนไปโทรรายงานแล้วเราเองเนี่ยก็รีบมาเปลี่ยนเลือดให้เขานะเอาเลือดอันนั้นออกไปแล้วก็เป็นให้เป็นน้ำเกลือคือก็จะมีเทคนิคทางนี้นะคะเอาเลือดเก่าออกอะไรอย่างเงี้ยป้าสุก็ช่วยตรงนี้แล้วก็เตรียมทั้งยาที่จะปั๊มหัวใจแล้วก็เตรียมทั้งยาแก้แพ้ที่จะฉีดนะคะเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้แน่ๆเนาะก็เตรียมตรงนี้แล้วก็รอหมอนะแต่ก็สงสารคนไข้มากเลยนะ ในขณะที่ป้าสุทำเนี่ย ป้าสุก็ ในลานสายตาของเราอะนะคะ ในลานสายตาของเราเนี่ยเราก็ยังได้เห็นเนาะ คนงานที่เป็นคนเช็ดตรงนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจแล้วเขาก็มอง แวบหนึ่งเนี่ยที่ป้าสุสัมผัสได้เนี่ยก็คือเขารู้สึกตกใจเขารู้สึกรู้ตัวนะรู้ตัวว่าอุ๊ยเขาน่าจะทำตรงนี้ผิดพลาดมันทำให้เราผิดต่อไปแต่ว่าถามว่าคนรับหน้าคือใครคนรับหน้าคือเราเพราะเราอ่ะเป็นจำเลยที่หนึ่งเราเป็นคนถือเอาไปให้คนไข้นะคะ คือ ป้าสุเห็นละว่าเขาตกใจแล้วเขาก็คงจะกลัวนะว่าเขาจะต้องถูกตำหนิหรืออะไรเงี้ยนะ ป้าสุก็เลยไม่ได้ยังไงนะคะตอนนั้นก็คือ ใจตรงหน้าเราก็คือต้องช่วยคนไข้ก่อนนะพอหมอมาหมอก็สั่งยาอย่างที่เราเตรียมไว้ให้แล้วก็แบบช่วยกันแก้ไข อาการแพ้ให้คนไข้ก่อนนะคะ จนกระทั่งมันผ่านวิกฤตนี้ไปละประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ ป้าสุก็รู้สึกหายใจโล่งอกนะที่เราแก้ไขให้เขาได้เนาะเราก็ผิดนะเราเองอะเราก็สำนึกอยู่ว่าเราผิดเนาะหมอก็มองเราแบบว่า ก็สายตาก็เราก็รู้นะว่าตำหนิว่าทำไมแบบว่าไม่ดูให้ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าตามหลักของการให้เนี่ยเราจะต้องเช็คแล้วเช็คอีกเช็คซ้ำเช็คซ้อนน่ะนะ แต่ในช่วงนั้นเนี่ยป้าสุก็ไม่ทันที่จะได้เช็คนะด้วยความด่วนเพราะว่ามันก็มีหลายอย่างอะซึ่งมันก็ถึงพูดไปมันก็เหมือนเป็นการแก้ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่พูดอะไร คือให้ทุกอย่างจบไปนะคะ ต่อมาเนี่ยคนงานเนี่ยเขาก็ป้าสุก็จะดูนะว่าคือเขารู้สึกอะไรบ้างไหมนะในสิ่งที่เขาก็ทำลงไปคือเราเนี่ยเป็นร่วมเลย <laughs> จำเลยร่วมนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้พูดหรือเขาไม่ได้พูดก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาก็คือส่วนหนึ่งของการทำผิดครั้งนี้นะ ก็โอเคเขาก็มาขอโทษเนาะ ในระหว่างนั้นเนี่ย ตลอดเวลาเนี่ยป้าสุก็ไม่ได้มองไปที่เขาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกตำหนิหรือว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นเนี่ยสงสัยในตัวเขานะเพราะว่าป้าสุ ก็จะนิ่ง ตลอดแล้วก็ยอมรับอยู่ตลอดเวลาว่าเรา นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็มาขอโทษนะ เราก็บอกเราไม่ได้โกรธหรอกนะเพราะว่า ก็อย่างว่าแหละนะก็คือเราก็ผิดอะนะเราก็ผิดเต็มๆอะ ถ้าใครจะเข้าใจว่า สิ่งนั้นเกิดจากเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะเราก็ยอมรับ ข่าว <laughs> เสียหายของป้าสุไปเยอะมากเนาะ เป็นเหมือนคนที่แบบทำงานสะเพร่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็ คือมันก็ป่วยการเนาะที่จะพูดซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในเมื่อ เจ้าตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็น คนงานเนี่ย ก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นคือให้มันจบ ทุกอย่างให้มันจบไปนะ แล้ววันหนึ่งอะเรื่องพวกนี้มันก็จะหายไปเองเนาะ ไม่มีใครพูดของเรื่องของคนอื่นนานหรอกค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองเนาะแล้วก็ต้องคิดเรื่องของตัวเองเพราะฉะนั้นป้าสุก็คิดว่าแล้วมันก็จะหายไปนะแล้วมันก็จะค่อยๆเบาบางลงไปเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีประเด็นใหม่ที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ ขึ้นมาอีกก็อาจจะมีการรื้อฟื้นเนาะว่าอุ้ยตอนนั้นเนี่ย ก็ป้าสุไงที่ทำผิดเนี่ยก็อาจจะยกเป็นตัวอย่าง ของข้อผิดพลาดในการทำงานซึ่งก็โอเคนะคะเราถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นการ check up ตัวเราเองด้วยนะว่าคือต่อไปเธอก็ต้อง ละเอียดรอบคอบกว่านี้เนาะยังดีอ่ะที่คนไข้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นอะไรมากนะคะ มันก็หลอนสำหรับตัวเราแล้วมันก็ทำให้เราอะละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นมาเยอะนะคะแล้วก็ ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรแบบนี้เนี่ย เราต้องเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกเช็คมากกว่าเมื่อตอนที่เราเรียน <laughs> ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันเคยผิดพลาดมาแล้วไงเราไม่ควรจะผิดเรื่องเดิมในครั้งที่2หรือครั้งที่3นะ เราควรจะได้รับสิ่งนั้นควรจะได้รับการแก้ไขเนาะแล้วก็ยิ่งไม่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตคนน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ <laughs> ป้าสุก็เลยวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า น้องเนี่ยเขาก็มาขอบคุณมากมายอะนะว่าเราไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจอะแต่ในส่วนลึกของเขาเนี่ยเขาเข้าใจ โอเคค่ะ ต่อมาเนี่ยเขาก็เป็นคนละเอียดรอบคอบขึ้นเยอะเลย แล้วมีอะไรเขาก็มาถามเรานะ มันก็เกิดการไว้เนื้อเชื่อใจกันในการทำงาน แล้วก็รักกันมากขึ้น <laughs> โอเคค่ะ ป้าสุก็ตื้นตันอีกแล้ว ก็เป็นคนอย่างนี้ <laughs> น้ำตาพานจะออกอยู่เรื่อยๆ ก็อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องประสบการณ์จริงๆของป้าสุนะคะ ชีวิตคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ แล้วก็ความรู้สึกของคนที่อยู่นะ ที่จะต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้น อะไรต่างๆที่เราตัดทิ้งไปได้ ก็ตัดทิ้งไปนะ ไม่เก็บมาเป็นสาระเป็นอารมณ์ แล้ววันหนึ่งสิ่งพวกนี้ก็จะเลือนหายไปเนาะ ไม่ได้อยู่ในความทรงจำของใคร กันตลอดหรอกนะคะ ทุกคนมีเรื่องของตัวเองที่ต้องคิด โอเคค่ะ ถ้าถูกใจที่ป้าสุเราแล้วก็แบ่งปันครั้งนี้นะคะ เนี่ยไม่รวมถึง <laughs> อาการตื้นตันของป้าสุนะคะ ก็ คอมเมนต์ป้าสุมาได้เลยนะคะ กดคอมหัวใจ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจป้าสุนะคะ ป้าสุก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาเล่าเรื่อยๆนะคะ การทำงานซึ่งเป็นอยู่หลายปีเนี่ยทำให้เรามีประสบการณ์เยอะแยะที่จะพร้อมที่มาถ่ายทอด ถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็น ความผิดพลาดของตัวเราเองนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรารับได้นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ความผิดพลาดเหล่านั้นก็คือบทเรียนนะคะ ที่จะเป็นบทเรียนของตัวเราในระดับต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อคิดสำหรับต่อๆไปสำหรับคนรุ่นหลังด้วย ขอบคุณมากนะคะที่ฟังกันจนจบค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ